ครับตัวนี้เป็น โอลิมปิก strong นะครับ เป็นสิบ เบอร์ สิบห้า S นะครับ strong สิบห้า S ครับ สภาพโดยรวมก็ ก็ยังสวยอยู่นะครับ รอกไม่มีริ้วรอย น้ำกัดที่ spool นะครับ ไม่มีเลยนะครับนี่ spool ยังสวยใสอยู่นะครับ ให้ดูสภาพนะครับ ดูกันช้าๆนะ ปูนสวยใส ครับ เป็นรอกขนาดประมาณ หนึ่ง โอ นะครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ หนึ่ง โอ เล็กๆ ดูหมุนการทำงาน ใช้งานได้ปกติครับรอกหมุนลื่นๆนะครับ นี่เปิดหน้ารอกหมุน หมุนเงียบดีครับรอก ครับ ตัวปรับหน่วงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่แน่นปึ๊ก นี่ปรับหน่วงได้แน่นอนปรับออกมาปุ๊บ ครับ ปรับหน่วงใช้งานได้ปกติ ตัวเบรก เบรกนี่ดัน สังเกตปุ่มนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับเนี่ยปุ่ม ผมดันเอานิ้วดัน อันนี้ยังเบรกไม่สุดนะ เบรกสุดนี่ เบรกไว้ใจได้เลยครับ เบรกแน่นมากครับนี่เห็นไหมผมเอานิ้วดันมันก็จะหมุนอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเบรกปุ๊บ แน่นมากครับ เบรก หนึบดีครับ ครับ ตัว เปิดปิดหน้ารอก แข็งแรงดีเสียง ฟังเสียง เสียง เสียงดังฟังชัด แน่นยังแน่นดีนะครับเสียง ครับเสียงแน่นดีมาก ครับ ก็ สนใจ ก็ทักเข้ามา ทางข้อความอีกทีก็ได้ครับนี่ ครับ สภาพสวยๆครับโอลิมปิก strong ตัวนี้ ก็วันนี้ฝนตกก็เลยต้องมานั่งทำคลิปในบ้านนะครับแสงมันก็อาจจะดูเหลืองๆ ไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังเห็นความ รายละเอียดของรอกชัดเจนอยู่นะครับนี่รอก สปูลไม่มีคราบน้ำนะครับ ให้ดูที ครับ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาอีกทีครับ